เป็นเม็ดเป็นเม็ดคือมันร้อนนะพ่อเนาะ
อืม มันเปลี่ยนเม็ดนักไปก่อนมันเปลี่ยนปุ้งนั่นเนอะ
จึ๊กโอ้ดู
นั่นนั่นนั่น
นี่เป็นไข่ลวกนี่
นี่นี่นี่โอ้ยนี่ดู
นี่ไข่ลวกตอนเช้า
กินอะไรเนี่ยเอาเลยเอาเลย
อืม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้ผมได้นี่มานี่คือไก่บ้านนะครับผมเอาขนออกเรียบร้อยครับผมมีเมนูในหัวแล้วนะครับโอ้เมื่อคืนฝนตกนะครับดูดิโอ้พ่อที่บ้านก็ตกนะแถวนี้ก็ตกเนาะ
รวมเฮียงขนาดเลย
นี่แถวนี้เปียกหมดเลยคุณผู้ชม
หมดละ
ลมแรงมากเลยพ่อ
ขนาดละ
นี่
โอ้ไก่เลยมันอ่ะ
ไก่บ้านซื้อมา
เอา
ผมเอาขนเอาอะไรออกที่บ้านเรียบร้อยละเป็นไงพ่อตัวใหญ่ไหม
ใหญ่กันนะนักปึกเลยเกือบสองโลนี่ประมาณนะ
ใช่ใช่เกือบสองโลเลย
ทำอะไรกินยานี่ใหญ่ขนาดนี้
อ๋อพอดีมี เอฟ ซี ขอเมนูมาแล้วพ่อ
ไม่นู่นนะ
เมนูไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ
อ่าพ่อทำเป็นไหม
อ๋อ ไก่ใต้น้ำไล่กันไก่ใต้น้ำทำไก่ใต้น้ำสดก็ไผ่เนอะ
อ๋อไก่ใต้น้ำสูตรไผ่เอฟ
เออ
ซี ที่ขอมาก็รอติดตามเลยครับเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันนะพ่อเนาะ
อืม มึงไปเตรียมเครื่องก่อน
ไปเดี๋ยวมาดูกันมีอะไรบ้างนะครับ เราเตรียมเครื่องปรุงกับเครื่องเทศไว้เรียบร้อยนะครับผมส่วนนู่นครับพ่อกำลังจัดการไก่อยู่พ่อผมแนะนำเครื่องนะ
เอาเลยแนะนำเลย
โอเคครับมา เครื่องนะครับก็จะมีตะไคร้ครับผมผักชีครับ พริกแดงนะครับแล้วก็เนี่ยผมนี่ขมิ้นนะครับแล้วก็จะมีข่านะครับกระเทียมชูรสเกลือส่วนนี้นะครับวันนี้ใช้เป็นหอมแดงนะครับปกติใช้เป็นหอมแขกนะเครื่องก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพ่อจัดการไก่กันนู่นครับไป ผ่าครึ่งครับผม นี่เป็นพวกตับพวกไส้เนาะเตรียมเอาไว้หมดแล้วครับ
อืม ครับ
อันเนี้ยข้ออย่างก็พ่อเนี่ย
ไหน
ลูกอย่างก็
มาแก้วนะ
มาแก้วเนาะนี่จะจะคาว
อืม ข้าวหน่อย
โอ้โหสองชิ้นใหญ่ๆเลยนะพ่อเนาะ
ที่ใหญ่ขนาดนั้นเลย
หมดไหมพ่อเนี่ยทำหมดไหม
โอ้ใหญ่ขนาดนั้นหมดก้าเยอะขนาดนี้
ทำครึ่งเดียวเหรอ
มันคือเดียวพอละ
อีกครึ่งหนึ่งเหรอพ่อ
คืนก็ไปทำกินที่บ้านนะกันเนี่ย
เออเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้แม่ดีกว่า
อืมนี่นะอืมนี่
อันนี้มันพ่อ มันตัวใหญ่นะแต่เหมือนมันไม่ค่อยมันไม่แก่นะนั่นเนี่ย
อืมเมื่อกี้ พอเหลือยเนี่ยกะเหลือยมั้งอีกเนี่ย
อืมเนื้อยังไม่ออกคือมันเป็นพันธุ์ไก่ตัวใหญ่อยู่แล้วมั้งครับ
อืม พันไก่ใหญ่
ไม่ใช่ไก่แก่นะ โหนี่ครึ่งหนึ่งนะครับผม
ครึ่งหนึ่ง
ได้แล้วเนาะ
ได้ละ
นี่อะไรไข่
ไข่ไข่อืม
อันนี้ไข่ตัวผู้
เดี๋ยวพูดอืม
ใส่ไปด้วยครับเดี๋ยวเราไปใส่เครื่องแล้วก็ทำไก่ใต้น้ำกันเนาะ
ใส่น้ำก่อน
โอเคครับมา
ใส่น้ำโมนะครับ
ต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันนะพ่อเนาะเมื่อกี้แนะนำไปแล้วครับมีอะไรบ้างไปพ่อเริ่มจากอะไรก่อนครับ
ครับ จากข่าก่อนนะ
อ๋อ
เหลืองเออเจอเนี่ย กลิ่นหอมเลย ทำไมพริกนะครับ
นี่ของจริงสักกี่เม็ดพ่อ
สามเม็ดพอละ
สักสามเม็ดเนาะว่ามันเผ็ดมาก
สามเม็ดพอละ อืมเผ็ดมาก
นี่ผมก็อาจจะชิมสักหน่อยครับไม่กล้ากินเยอะเผ็ด ต่อไปครับ
เอากระหักมันเลยนะ
ผักชีเอาแต่เอาแต่รากเนาะ
เออ หักมัน
อ๋อ
นี่
มันหอมแล้วพ่อเนาะ
อืมหอม ต่อไปหอมแดงนะครับ
หอมแดงวันนี้เราใช้เป็นหอมแดงนะครับ
หอมแดงหอมแดง
คุณผู้ชมอาจสงสัยนะหอมแดงหอมแขกเนี่ยหอมแดงจะเป็นอย่างนี้ครับหอมแขกนี่จะลูกกลมกว่านี้นะ
อืม นี่ครับหอมแดงนะครับนี่
หั่นหยาบๆเนาะ
อะไรโคกอยู่หรอ
เพราะเราจะโขลกอยู่นะครับ
โอ้หั่นหน่อยนะพี่นั่นนะโคกยากเนอะ
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้หั่น
อืมเลยหั่นหั่นในก่อนนี่เลย
จะได้โขลกง่ายเนาะ
สามลูกอ่ะ นี่พอละสามลูกในชุดยอดแล้วนี่
สามลูกสามลูก
อืมอีกละ เกลือนะครับนี่
เกลือครับผม
ชูรสนะครับนี่ นี่ครับเด็กโคกแล้วครับนี่
ต่อไปโขลกนะครับ
นี่ครับต่ำประมาณนี้นะครับ
เห็นไหมเมื่อกี้ขาวๆตอนนี้เหลืองนะครับขมิ้นมันออกมาไง
เออเหลืองละครับนี้
โอ้ยเครื่องเน้นๆ
นี่ครับ
ไก่ใต้น้ำครับผม บางที่เขาก็จะใส่ ใบมะกรูดเนาะ
มันปรากฏ
แต่นี้พ่อไม่ชอบก็เลยไม่ใส่นะครับก็เลยเรียกว่าสูตรป่าไผ่แล้วกัน
นี่ครับไผ่ นี่ครับประมาณนี้นะครับ
แล้วเนาะ
ได้แล้วนี้
ไปต่อไป
ต่อไปก็ใช้วนเตาแล้วครับ
ไปใส่บนเตาครับไปครับผม
เราจะไผ่อ่อนด้วยนะครับนี่
ใช้ไฟอ่อนเนาะ
ไผ่อ่อนไผ่อ่อนใส่ลงไปแล้วครับ นี่ครับ
วันนี้ใช้หม้อครับ
เอาละครับผม
ตั้งบนเตาครับผม ต่อไปจะเป็นวิธีไก่ใต้น้ำครับนี่นำกระมังมาใส่อย่างนี้ครับผม
นี่ครับ
ขั้นตอนต่อไปครับ
ใส่น้ำลงไปดังบนนะครับนี่
ใส่น้ำลงไป
นี่ครับ
อืมเอาน้ำใส่อย่างนี้แล้วทำไงต่อพ่อ
ถ้าน้ำมันห้อนขึ้นมาหน่อยก็ก็ปิ้น
เปลี่ยนน้ำเหรอ
เออปิ้นน้ำเลย
อ๋อสักกี่น้ำ
เออ สักสามน้ำ
สามน้ำเนาะ
อืมสามน้ำประมาณสามน้ำได้ละ
อ๋อ ครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูอีกทีก็ตอนเปลี่ยนน้ำนะพ่อเนาะ
อืมนี่
โอเคครับ
นี่นี่นี่ฟองฟองนั่นเนอะนี่เลื่อมแล้วเนอะให้มันป่งแล้วนะ
เฮ้ย ร้อนนะ เป็นไง เหมือนโป่งน้ำร้อนเหรอ
เออนี่นี่นี่บอกเอะเอะเอะ
อ๋อ
เออ
อุ่นๆเนาะ
เออเอาไข่ใส่ได้ด้วยเนี่ยไข่อะ
ฮะ
ไข่ต้มด้วยได้ด้วยเนี่ย
ต้มอย่างกับโป่งน้ำร้อนเหรอ
ไปอันกะ
ได้เหรอพ่อ
อันกะได้กะ
อ๋อ
เออปอปอไข่มาใส่เนอะ
ครับครับเออนี่คือ
นี่นะนี่แกนของแกนนะ
คือพ่อจะต้มไข่ในนี้ด้วยนะครับ
นี่ต้มของแกนป้าเนอะ
ต้มสองฟอง
แกน
อืมต้มได้เหรอมันก็เหมือนโป่งน้ำร้อนอะเนาะ
นั่นกันกัน
ใช้ต้มไข่นี่แบบเหมือนโป่งน้ำร้อนนะพ่อเนาะ
อืม
เปลี่ยนหรือยัง
เออต้องเปลี่ยนเนอะเปลี่ยนละเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนแล้วเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำกันนะครับผม
เปลี่ยนนั่งก่อน
นะครับตักน้ำออกอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำเย็นแทนลงไปเนาะ
นั่นกัน
โอเค อืม อ่านี่น้ำเย็นแล้วครับ
เนี่ยแหละ
ไปเปิดดูหน่อยพ่ออยากเห็น
เปิดก็ไล่
หนึ่งสองสาม จึ๊กโอ้ดู
นั่นนั่นนั่นตีเลย
อ้าวเป็นไงครับ สักกี่น้ำแล้วพ่อสามน้ำเนาะเมื่อกี้โอเค
สามน้ำสามน้ำ สามน้ำ
ก็คือไอความร้อนนะพ่อเนาะ
นี่กัน
มันมาโดนความเย็นแล้วกลายเป็นไอน้ำแล้วก็หยดลงไป
ไอ้น้ำไอ้น้ำลงไป
น้ำไก่ก็ไม่ไปไหน
ไหนไปไหนอยู่ข้างหน้า
มันทำให้เนื้อไก่เข้มข้นเนาะแล้วก็นุ่มนะครับมันก็เหมือนนึ่งนะครับผมโอ้สุดยอดภูมิปัญญา
เข้มข้นกัน เออ ไก่ใต้น้ำกับไก่คู่มาเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนเนาะ
ไม่เหมือน
อ่า
กลิ่นคนละอย่างเลยอะ
โอเคกินแบบคนละอย่างเลยพ่อบอกนะครับเราจะมาเปลี่ยนน้ำรอบที่สองกันนะครับดู
เฮ้
เม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดคือมันร้อนนะพ่อเนาะ
อืม ถ้าถ้ามันเปลี่ยนเม็ดมันเปลี่ยนเม็ดนักไปก่อนมันเดี๋ยวปรุงนั่นเนอะ
อุ้ย อ่ามันจะเดือดแล้วเนาะ
มันเดือดแล้วนะ
นี่มันใกล้เดือดแล้วครับ
อืม
ก็ตักน้ำออกครับผมเปลี่ยนน้ำครับ จริงๆไข่ตอนนี้เราก็สุกไปครึ่งหนึ่งเราเราลองแกะดูฟองหนึ่งก่อนไหม
ฮะกินอะไรกัน
เนาะ อยากรู้ว่ามันจะสุกประมาณไหนนะครับ
อืม
น้ำที่สามครับผม
น้ำที่สามละ
น้ำนี้เดือดก็ได้แล้วเนาะ
อืมน้ำไหนเดี๋ยวก็ได้ละ
ประมาณอีกสักสิบห้ายี่สิบนาทีประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันไข่หนึ่งฟองเราจะไปแกะดูพอเปิดเปิดดูหน่อย
อืมนี่ไง เนี่ย
เปิดดูนี่หน่อย
นี่ไง
เป็นไงครับโอ้ดูอืม
น่าน้ำแห้งจังเนอะ
ไป
ได้ทำไมเอาทำไม
อีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่งมันจะได้เปื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะดูไข่ก่อน
ได้ละ
น่าจะสุกอยู่นะพ่อเนาะ
เดี๋ยวชุกหน่อยหน่อยเดี๋ยวชุกอยู่หน่อย
อืม
นี่
อืม นี่ไง
นี่นี่นี่ชุกหน่อยชุกหน่อยนี่นี่ไข่ลวกไข่ลวก
นี่เป็นไข่ลวกครับไข่ลวกนี่ไง นี่เป็นไข่ลวกนี่
นี่นี่นี่โอ้ยนี่ดู
นี่ไข่ลวกตอนเช้า
กินอะไรเนี่ยเอาเลยเอาเลย
นี่
เหมาะเลย
พ่อไม่กินนะ
อืมผมมากิน
อืม
เหมาะเลย
อ่า อืม นี่ไข่ลวกกำลังดีเลยนี่น่าจะได้เนาะ
อืม เออได้กะ
อันนี้ก็น้ำที่สามนะครับ
น้ำที่สาม
ไปเปิดดูว่า ตึงตึงตึง
โอ้เลยว่าน้ำเนื้อ เอาละครับ
ปึ๊บนี่ไงโอ้ย
เท่าเท่า
เป็นบกๆแล้วครับ เป็นยังไงยังไง กลิ่นหอมมากครับคุณผู้ชม
ยอดครับนี่
คุณผู้ชมดูดิดูเนื้อดูอะไรมันดึงๆนะมันสุกแล้วครับอย่างเงี้ย
ได้แล้วเนอะไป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 ขยับละ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
นี่ครับ
ใส่ถ้วยเลย ไก่ใต้น้ำสูตรครัวป่าไผ่ครับผม นี
โอ่้สุดยอดเนี่ย
ดูคุณผู้ชม เรียบร้อยครับผม
โอ้ลองจิ้มลองจิ้มไก่ไต้น้ำผมลองจิ้มก่อนนะครับกดใจมือนะครับกดใจมือ
ไก่ใต้น้ำ อะไร
โอ้ นี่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 
อืม
โอ้ลองจิ้มนะครับโอ้ดูอันเนอะ
กระดูกของพ่อ ร้อน
เออนี่เหมาะเนอะเออแข้งขานี่นี่ครับลองจิ้มนะครับ
อืม ครั้งแรกครับผม อืม
อืม
เป็นไงครับ ไก่ใต้น้ำสูตรครัวป่าไผ่ครับผม
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าอี้ก่าเหมาะขนาด มันเปื่อยเปื่อยดีขนาดเนอะ
เปื่อยเหรอ
ผมจะเล่นนะมันเปื่อยนะเปื่อยจับมือเลย
มันนุ่มใช่ไหม
นุ่มนุ่มเลย
อืม
กินเนี่ยกินข่ากินตะไคร้เข้ากันดีขนาดอ่ะ
อืม
โอ้เดี๋ยวนุ่มดีเนอะ
อืม
มันมันจะเล่นนะเนี่ยนะ
ครับ เนื้อไก่บ้านมันจะนุ่มๆเงี้ยพ่อ
อืมสุดยอดเลยอ่ะอืม
เดี๋ยวพ่อฉีกฉีกฉีกเนื้อดูหน่อย อืมไง
นี่ครับ มันจะเหนียวนะครับเนี่ย
อืม
อืม อืมอืมเหนียว อืมอืม อืมที่หนังหนัง สุดยอดอืม มาครับคุณผู้ชมกินด้วยกัน
ครับ
ผมผิดหวังครับแน่นอนอยู่แน่นอนอยู่
เอ้ยเสียดายมันใส่พริกไง มันเผ็ดไหมพ่อ
น่าเดี๋ยว
นิดหน่อยเหรอ
อืมน่าเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะลองชิมดูอยู่นะ
ลองชิมลองชิม
โอ้ยมันมีน้ำด้วยพ่อเนาะ
น้ำหน่อย
น้ำนี่มันเข้มข้นแน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นน้ำจากไก่นะพ่อเนาะขึ้นไปแล้วก็ลงมาอย่างเงี้ย
ลองชิมหมดเนอะ เมี่ยงกัน
อืม โอ้ย
อร่อยสุดยอดน้ำนะ
เข้มข้น
มันจับปิดจับเกิดมูลีเนอะ
ครับ กลิ่นก็หอมมากเลยคุณผู้ชมกลิ่นหอมเครื่องที่เราโขลกอ่ะมันหอมมากเลย
อืมคุณครับ นั่น นี่
อืม
นี่ครับ
แต่ต้องใช้เป็นไก่บ้านเนี่ยนะพ่อเนาะ
อืมใช่บ้าน
ถ้าไก่แบบไก่พันธุ์ไก่เลี้ยงอ่ะเนื้อมันจะลุ่ย
ให้ด้วยกันอืมนั่นนี่นี่
เนื้อมันจะไม่ค่อยหนึบๆครับ
ลองลองไก่ไก่ไก่เมืองอ่ะ อืม
อืม
สุดยอดครับอืม
นี่ผมผมขอผมขอลองหน่อย
ลองจิ้ม
นี่ผักอะไรพ่อผักตังโอ
อืมน่ะ
นี่ผมขอลองสักชิ้นหนึ่งนี่ครับ อืมนี่อย่างนี้เลย
อืม เหมาะ
ดูนะผมจะรูดออกมันจะเปื่อยไหม
อืม
อืมอืม โอ้ยเนื้อนุ่มจริง
นุ่มเลย
อืม นุ่มมากคุณผู้ชม อืม
แต่จานจำน่ะ มันมีน้ำมัน
ใช่
น้ำน้ำมันเนี่ยมันมันที่ตัวไก่ออกมาหลายครับทำได้ใช้ล้างนอกหรอก
ใช่ เพราะเราไม่ต้องใส่น้ำมัน
อืมไม่ต้องใส่
เครื่องไอ้รสชาติพอดีเลยไม่ไม่จืดไม่เค็มครับกำลังดีเลยแล้วไก่นี่นุ่มมาก
อืมนั่น นุ่ม
แล้วไก่อ่ะมันจะมีความหวานของมันไก่บ้านอ่ะ
อืมแม่กัน
แล้วเนื้อมันจะมี texture ที่แบบหนึบๆแบบคุณผู้ชมผมไม่ถูกเหมือนกันผมเป็นคนที่ชอบกินไก่บ้านมากอืออร่อยเพราะ
อืมนั่น
โอ้แต่นี่นุ่มจริงๆนุ่มแล้วก็น้ำมันน้ำมันไม่เยอะอย่างที่พ่อบอกอ่ะ
อืม ไม่เยอะ มีก็ออกแค่มันไก่มาแล้ว
ใช่ครับ แกะดูครับ ไข่ที่เราต้มด้วยนะน่
นี นี่นี่กินได้นะเนอะ
ี่ ครับ
อืมเอาเลย มั่วเนอะ
ว่าผมกินไปฟองหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> ในฟองที่สองแล้วครับ อืมอืม
อืม
อืม เป็นไข่ลวกเลย
เห็นไหม
อันเนี้ยไข่ที่มันไม่สุกมากเนี่ยเพราะว่าเราไม่ให้น้ำมันร้อนมากนะพ่อเนาะ
อืมนั่นอ่ะ
พอน้ำมันใกล้ร้อนเราก็เปลี่ยน
ปิ่น
หมดแก้ว
นี่ครับเอาเลย อ่ะนี่ชอบหนึ่งเนี่ย สุดยอด
มันก็ข้าวสวยครับ
อืมโอเค อืม บอกสับกับพักเนอะ
อะไรผักอะไรพ่อผักกาด
กัดอืม
ก้านผักกาดกรอบมาก ดู
นี่ครับอืม เปื่อยในขนาดเนี่ย
เปื่อยเปื่อย
อืม
เปื่อยมันนุ่มอ่ะเปื่อยนุ่มอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันเปื่อยนุ่มมันไม่มันไม่เละ
มันนุ่มอืมมันมันมัน มันเละมันจะเลี่ยนอ่ะ
นุ่ม นุ่ม เนื้อไก่บ้านมันหนึบๆอยู่แล้วไงแล้วมันนุ่มเนี่ย
เนื้อไก่หวานนะครับหวานหนักหนึ่งหมายว่ามีมัน
ใช่ครับ
อยากกินหวาน
สะใจนะพ่อเนาะ
อืมแบบ เนื้อไก่เข้มข้นอ่ะ
โอ้ย
อ๋อ อืม
กินกับผักสดนี่ก็ดีนะพ่อ
อืม
โอ้เนื้อเน้นๆเลยนะ
อืม
เดี๋ยวพ่อฉีกดูหน่อย
ฮะอืม
เนี่ยดูดิเส้นเลย
อืม อืม หมดนะเลยนะ
สะใจ
หมด
ผมขอกินอีกสักชิ้นไม่ค่อยเผ็ดครับไม่เผ็ดมาก
อืม
นี่ อันนี้กินง่ายดีเฮ้ยน่องมันมีอีกไหมอ่ะพ่อขอกินขามันหน่อย
นี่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 
นี่ขาเนาะ นี่
อืม
ดูคุณผู้ชม ขออีกสักชิ้นนะครับดู นี่
เปื่อยดีเนอะ
อืม
นี่
อืม
กระลุกกระลาวเขาของมันออกคนในมัน
ครับ
อืม อืม เหมาะเหมาะ ถ้าเขาโคนน้ำมันเยอะ เนี่ยน้ำมันมาเยอะ
ครับ แต่มันคนรสชาติกันนะ
คนรสชาติอืมไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน คั่วไก่สูตรละฉานอีกอย่างหนึ่งเลยรสชาติคนละอย่าง
เป็นอย่างหนึ่งนี่เป็นอย่างหนึ่ง
ครับ อืม อร่อย อร่อยจริงๆเมนูนี้ อื
อืม
ม สะใจ
อืม สุดยอด
ผมว่าใช้ไก่แก่ก็ได้นะเนี่ยเนาะมันเปื่อยอยู่แล้วไก่ที่แก่
อืมได้ครับ ได้ครับ ไก่เก๋ก็ข้าวชีน้ำ
ๆเออเพิ่มน้ำไปสีน้ำอะไรเงี้ยอืม
เพิ่มน้ำไปชีน้ำ อืมมันจนเปื่อยหมดละ
แน่นอน ดูดูเนื้อมัน
นี่จริงเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยเนี่ย มันกินง่ายด้วยเนาะ
ครับ
ที่ว่ามันเละนะมักจับแล้ว
อ่า นุ่มนั่นแหละ
อืมนุ่มเลย
ก็เมนูนี้ก็ เอฟ ซี ขอมาเยอะเลยอยากเห็นพ่อทำไก่ใต้น้ำวันนี้ก็จัดให้นะครับอันนี้เป็นแบบสูตรครัวป่าไผ่เนาะ
อืม อืมว่าไง
เครื่องมันก็ตามสไตล์ที่ชอบนะครับ อืม
อืม
กลางเลยเอามีกระดูกไหมนะไม่มีนะ
ไม่ไม่มี
อืม
อืม
โอ้ย
อืม
ข้าวหมดแล้วอิ่มไหมพ่อ
อิ่มละ
เนื้ออก
จินอกจินอก นะหนึ่งจินอกในขาวเนอะ
อืม ครับ
นี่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  นี่
อืม เครื่องหอมมาก
อืม
มีกระดูกอ่อน โอ้
อืม
ย
อืมเหมาะเหมาะ
สะใจ
อืมเหมาะเหมาะ อืม นี่ อืม ให้โหโห
หัว
ก็ชอบโหนะไก่นะ ปากก็ชอบไหม ปากก็เหมาะ หนังหนังหนังหัว อืม กระหลุมออกอะไรเนี่ยนี่เนาะ นี่ครับ
อืม
อืม สุดยอด หมอเตะหมอเตะวันนี้ นี่ครับเดี๋ยวปิดท้ายครับผมเนี่ย
สุดท้ายแล้วครับ
ปิดท้ายปิดท้าย
อืมคำสุดท้ายแล้วครับ
นี่ครับปิดท้ายนะครับ โอ้
อืม น้ำเข้มข้น
หมอเตะวันนี้
เป็นไงพ่อวันนี้สะใจนะ
ไก่ใจหน้าไม่ชาติใจขนาดนี้
อืม
อืมหมอเตะหนักพันนี้นะ
อิ่มแล้วพ่อเนาะ
อิ่มแล้ว
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะพ่อเนาะ
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับไก่ไต้น้ำนะครับชุดครัวไผ่นะครับ